ประเด็นใหญ่ในเกาหลีใต้ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาก็คือการแห่ยื่นจดหมายลาออกของแพทย์ฝึกหัดไม่ต่ำกว่า 8,800 คน หรือคิดเป็นมากกว่า70%ของแพทย์ฝึกหัดทั้งประเทศเพื่อประท้วงแผนเพิ่มโควต้ารับนักศึกษาแพทย์ของรัฐบาลนะครับ คุณทิพย์ตะวันธีรนัยพงศ์มองสาเหตุที่ทำให้แพทย์จำนวนมากออกมาคัดค้านแผนการนี้ครับ
전국 어디에 살더라도 가까운 곳에서 제대로 치료받을 수 있는 환자의 공정한 의료 접근권을 반드시 보장해 드리겠습니다.
คำประกาศของผู้นำเกาหลีใต้ระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีในกรุงโซลเมื่อวานนี้ ชี้ชัดเจนถึงจุดยืนของรัฐบาลในการเดินหน้าผลักดันแผนเพิ่มจำนวนนักศึกษาแพทย์ แม้ว่าจะเผชิญกับเสียงคัดค้านและการประท้วงอย่างหนักจากแพทย์ฝึกหัดและนักเรียนแพทย์ในประเทศ ข้อมูลเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาชี้ว่าแพทย์ฝึกหัด 8,816 คน หรือคิดเป็นร้อยละ 71.2 ของแพทย์ฝึกหัดทั้งประเทศประมาณ 13,000 คน ยื่นหนังสือลาออกจากโรงพยาบาลกว่า 100 แห่งทั่วประเทศ ในจำนวนนี้มากกว่า 7,800 คนไม่มาทำงาน แม้จะมีคำสั่งให้เข้าปฏิบัติหน้าที่ก็ตาม ขณะที่นักศึกษาแพทย์อีก 8,753 คน ยื่นใบลาหยุด
좀 잘못됐다고 생각합니다. 지금 의사들이 모자란 편인데 지금 의대생도 마찬가지잖아요. 자기는 대학생이라고 후배들이 많이 오면 그걸 반대하는 건 잘못됐다고 생각합니다.
ปัจจุบันโควต้ารับนักศึกษาแพทย์เข้าเรียนในโรงเรียนแพทย์กว่า 40 แห่งทั่วประเทศ อยู่ที่ปีละประมาณ 3,000 คน แต่รัฐบาลเสนอให้รับเพิ่ม 2,000 คนเป็น 5,000 คนภายในปีการศึกษาหน้า และจะเพิ่มอีก 10,000 คนภายในปี 2035 ซึ่งรัฐบาลมองว่าตัวเลขนี้สอดรับกับสถานการณ์สังคมสูงวัยของเกาหลีใต้ เกาหลีใต้ถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีระบบสาธารณสุขที่ดีที่สุดในโลกผ่านหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งทำให้ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้ในราคาย่อมเยา โดยทั้งประเทศมีแพทย์ประมาณ 140,000 คน แต่ถ้าไปเปรียบเทียบสัดส่วนแพทย์กับจำนวนประชากรในประเทศอื่นๆ ในกลุ่ม OECD ซึ่งส่วนใหญ่เป็นประเทศพัฒนาแล้วจะพบว่า เกาหลีใต้รั้งท้ายตารางอยู่ที่แพทย์ 2.6 คนต่อประชากร 1,000 คน ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของ OECD ซึ่งอยู่ที่ 3.7 ปัญหาใหญ่ของเกาหลีใต้คือแพทย์จำนวนมาก กระจุกตัวอยู่ในเมืองใหญ่ ทำให้พื้นที่แถบชนบทขาดแคลนแพทย์ และที่สำคัญคือการขาดแคลนแพทย์เฉพาะทางในบางสาขาที่จำเป็น แต่ว่าไม่ทำเงิน โดยเฉพาะสูติศาสตร์ และกุมารเวชศาสตร์ สมาคมแพทย์เกาหลีโต้โผหลักของกลุ่มที่คัดค้านการเพิ่มจำนวนนักศึกษาแพทย์ชี้ว่าแผนของรัฐบาลแก้ไม่ตรงจุด เพราะจริงๆแล้วเกาหลีใต้มีแพทย์เพียงพออยู่แล้ว แต่ขาดแรงจูงใจในการไปทำงานตามชนบท รวมทั้งจุดอ่อนเรื่องค่ารักษาพยาบาลสำหรับแพทย์เฉพาะทางบางสาขาที่ไม่จูงใจพอ และการขาดความช่วยเหลือทางกฎหมายจากภาครัฐ กรณีแพทย์ถูกฟ้อง นอกจากนี้กลุ่มแพทย์ยังกังวลด้วยว่าการเพิ่มนักศึกษาแพทย์ที่มากจนเกินไปอย่างรวดเร็ว อาจจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพการเรียนการสอนในโรงเรียนแพทย์ และเพิ่มภาระทางการเงินในหลายด้าน แต่รัฐบาลมองว่าเหตุผลนี้ฟังไม่ขึ้น เพราะว่าโรงเรียนแพทย์ในเกาหลีใต้ เคยรับนักศึกษาแพทย์มากกว่านี้เท่าตัวเมื่อ 40 ปีที่แล้ว อาชีพแพทย์ในเกาหลีใต้ทำรายได้สูงติดอันดับต้นๆของกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว เฉลี่ยอยู่ที่ปีละ 255 ล้านวอน หรือเกือบ 7 ล้านบาท สูงกว่ารายได้เฉลี่ยของชาวเกาหลีใต้มากกว่า 5 เท่า ซึ่งมีรายได้ไม่ถึง 1,300,000 บาทต่อปี ดังนั้นบางคนจึงออกมาตั้งข้อสังเกตว่าการคัดค้านแผนเพิ่มนักศึกษาแพทย์ อาจจะเกิดจากความกังวลว่าถ้ามีแพทย์เพิ่มขึ้น ก็จะทำให้การแข่งขันสูงขึ้น แต่มีรายได้ลดลง ผลสำรวจความเห็นชาวเกาหลีใต้ 3 ใน 4 สนับสนุนแผนของรัฐบาล ซึ่งนี่อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งที่ทำให้ผู้นำเกาหลีใต้ไม่น่าจะยอมถอยในเรื่องนี้ ทิพย์ตะวัน ธีรนัยพงษ์ Thai PBS รายงาน